สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ มาวันนี้นะคะ เรากลับมาทำดวงความรักประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้เป็นคิวของคนโสดชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีนะคะ สามารถที่จะดูได้นะคะ ภายใต้ชื่อคลิปนี้นะคะใครจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถนะคะที่จะ เข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็แอดไลน์มาได้ณรีลดา หกสิบห้า ตอนนี้ไลน์ของอาจารย์ใช้ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ มาดูพลังงานของไพ่ใบแรกที่คุณได้นะคะ Remember me by the happy memories we created ยังไงเนี่ย <laughs> I am not dead เออ เหมือนกับว่า คุณกำลังเพิ่งจบกับความรักครั้งเก่าของคุณมานะคะ การจบกันในครั้งนั้นนะคะ หรือเพิ่งจบกันมาก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ คุณอยากให้เขาจดจำนะคะ แต่สิ่งที่ดีๆระหว่างคุณกับเขา หรือคุณเป็นคนเลือกที่จะจดจำนะคะ เฉพาะเรื่องราวดีๆที่มี สำหรับคุณกับเขาก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเป็นการจบ แยกกันจากกันทั้งที่ยังรักกันก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ อาจจะมีอะไรที่เข้ากันไม่ได้ไปกันไม่ได้แล้วจะเป็นที่จะต้องจบนะคะ แต่ยังมีความรู้สึกลึกซึ้งอะไรมากมายหลายอย่าง มีความสุข มีความทรงจำที่ดีนะคะ Happy Memories ที่คุณสองคนเคยอยู่ด้วยกันนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับชาวมังกรคุณพยายามที่จะ เข้มแข็งนะคะ เหมือนกับคุณไม่อยากให้ใครเป็นห่วง I am not dead นะ ฉันจะไม่ตายหรอก ฉันไม่เป็นอะไรหรอกนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ปากแข็งมากๆก็ได้นะคะ คุณพยายามคิดบวกนะ พยายามคิดถึงแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ไม่อยากให้มันมีความทรงจำอะไรที่เลวร้ายนะ คุณเลือกที่จะจำสิ่งที่ดีกับภาพความรักครั้งเก่าของคุณนะคะ ตอนนี้คุณกำลังเดินหน้าสู่แสงสว่างของชีวิตของคุณแล้วนะคะ บางคนอาจจะรักกันแต่มันไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ เป้าหมายชีวิตมันไปกันไม่ได้นะ มันอาจจะต้องจำเป็นต้องจบกันแบบนั้นก็ได้นะคะ ใบสุดท้ายพลังงานคนโสดชาวมังกรนะคะ Life is a series of choice. Choose love อุ้ย เหมือนกับว่า คุณอาจจะมีใครเข้ามานะคะ เป็นตัวเลือกใหม่ให้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง เป็นความรักครั้งใหม่ให้กับคุณนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องเก่าที่เราอาจจะต้องผิดหวังในความรักนะคะ มันก็จบลงไปนานแล้ว ถึงเวลาที่ต้องเริ่ม เริ่มต้นซีรีส์เรื่องใหม่ในเรื่องความรักครั้งใหม่ของเราสักทีหนึ่งนะคะ <laughs> Choose love นะคะ มีหัวใจเต็มท้องฟ้าเลยนะคะ เป็นรักทางไกลด้วยหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวจากไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ อืม ความรักของชาวมังกรนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวจากไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ดูสิว่า พลังงานความรักของคนโสดชาวมังกร เจ็ดไม้เท้านะคะ เหมือนที่ผ่านมาคุณอาจจะพยายาม พยายาม มากๆเลยกับความรักครั้งเก่าอะนะคะ คุณไม่ได้อยากจบแบบนั้นนะ แต่มันหมายถึงตัวคุณเองอะนะคะ พยายามแล้วแต่มันเหมือนกับว่า มันอาจจะรู้สึกอึดอัด มันรู้สึกไปกันไม่ได้ มันรู้สึกว่ามัน มันแย่ลงแย่ลงนะคะ กับความสัมพันธ์ตรงนั้นนะคะ มีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่อิสระ หรือว่ามันไม่สามารถปรับตัวเข้าหากันได้นะคะ คุณก็เลยอาจจะต้องเหมือนกับ ต้องเดินออกมาจากความรักครั้งเก่าของคุณนะ ตรงนี้นะคะ มีไพ่ของเด็กถือดาบนะคะ เหมือนคุณตัดสินใจเด็ดขาดเลยนะคะ ชาวมังกรนะ ตรงนี้นะคะ กับความรักครั้งเก่านะคะ หรือความรักครั้งเก่าของคุณอาจจะเป็นเรื่องราวกับชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลก็ได้นะคะ แต่อาจจะจบกันไปแล้วนะคะ ต่างคนต่างต้องตัดใจนะ ตรงนี้นะคะ อืม มันอาจจะเป็นปัญหาอะไรมากมายหลายอย่างที่มันสะสมเอาไว้นะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนั้น แบกภาระแบกอะไรบางอย่างกันไม่ไหวนะคะ หรือมีอะไรหลายมากมายหลายอย่างที่มันไปกันไม่ได้นะคะ อยู่แล้วมันทุกข์นะคะ มัน มันเริ่มไม่มีความสุข จำเป็นที่จะต้อง ต้องปล่อยนะคะ อารมณ์แบบนี้นะ มีไพ่ของห้าเหรียญนะคะ บางคนอาจจะยังมีพลังงานของความรักครั้งเก่านะคะ ที่เหมือนกับว่า อาจจะแวะมาทักทายนะคะ หรืออาจจะเหมือน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ดูท่าทีนะคะ อยากจะกลับมาขอคืนดีก็ได้นะคะ ห้าเหรียญนะคะ เหมือนพยายามง้อ แต่คุณรู้สึกว่าคุณ คุณไม่น่าจะไหวแล้วนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ มีไพ่ของแปดเหรียญค่ะ อุ้ย เดี๋ยวนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ แปดเหรียญ แล้วก็มีไพ่ของเจ็ดถ้วย เหมือนกับว่าตอนนี้ ตัวคุณเองนะคะ ชาวมังกร คุณมีความฝันที่สวยงาม อะไรบางอย่างที่คุณกำลังจะตามหา เห็นไหม โฟกัสไปที่ดาวดวงนั้นแล้วนะคะ ความฝันเป้าหมายชีวิตของคุณที่คุณกำลังตามหาความฝันของคุณกำลังจะคว้าดาวดวงนั้นนะคะ คุณจะต้องมีการสร้างอะไรบางอย่างที่เป็นความสำเร็จในชีวิตของคุณนะ ตรงนี้นะคะ ชีวิตที่มั่นคง ชีวิตที่สวยงามนะคะ หรือความรักครั้งเก่าเนี่ย มันไม่ได้ตอบโจทย์อนาคตของคุณเลยก็ได้นะ ตรงนี้คุณกำลังสร้างอนาคตที่ดี อนาคตที่เป็นของตัวคุณเอง อย่างที่คุณได้ใฝ่ฝันไว้นะคะ หรือได้ฝันไว้ตั้งแต่วัยเด็กเลยก็ได้นะ ตรงนี้ สี่ไม้เท้านะคะ พลังงานของการเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณไปต่อกับชีวิตของคุณเองนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่า กับคนเก่าเนี่ยมันไม่น่าที่จะกลับมาแล้วไปกันต่อได้แล้วนะ สิบไม้เท้านะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันจำเป็นต้องหยุด มันไปต่อก็กลับมามีปัญหา ปัญหาเดิมๆ วนลูปเดิมนะคะ คุณเลยรู้สึกว่าชีวิตมันต้องไปต่อนะ ชีวิตต้องไปต่อไป นะคะ เพลงใช่เพลงพี่ตูนไหม สี่ไม้เท้านะคะ ต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ อืม เห็นไหมนะคะ สี่ถ้วยนะคะ สี่ถ้วยกับห้าเหรียญ เขามาร้องขอความรักจากคุณ แต่ว่า หรือมางอนง้อขอคืนดีกับคุณ แต่ว่าคุณก็ไม่สามารถที่จะ กลับไปได้นะ อยู่ตรงนั้นมันมีอะไรที่อึดอัด มันมีอะไรที่ไม่น่าพึงพอใจนะคะ อืม มันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าปัญหาเดิมๆมันยังคงอยู่นะ ไปแล้วคุณก็รู้สึกเศร้า รู้สึกเหมือนกับว่ามันขาดอิสระ มันต้องอยู่ภายใต้ความกดดันอะไรมากมายหลายอย่างก็ได้นะคะ สี่ถ้วยนะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะยัง รักคนรักเก่าของคุณอยู่ก็ตามนะ แต่ว่า มันมีปัญหามากมายหลายอย่างที่คุณรู้สึกว่า มัน มันทำให้คุณไม่แฮปปี้กับการใช้ชีวิตนะคะ คุณก็เลยอยากที่จะเริ่มต้นใหม่สี่ไม้เท้าตรงนี้นะ คนโสดชาวมังกรนะคะ หรือเขาอาจจะสิบไม้เท้าอะนะคะ ให้คุณแบกภาระอะไรบางอย่าง เยอะแยะมากมายนะคะ ภาระในครอบครัว การดูแลคนในครอบครัว ภาระค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันแบกไม่ไหวก็ได้นะคะ ก็เลยต้องออกมาเป็นคนโสดดีกว่านะ ชาวมังกรที่โสดตอนนี้นะคะ มีไพ่ของสามดาบ อืม หรืออาจจะมีปัญหาเจอกับความรักที่เจ้าชู้ก็ได้นะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากกลับไปเจอกับสภาพแบบนั้นอีกแล้วนะ อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ห้าถ้วย ไม่อยากกลับไปเศร้า ไม่อยากไปจมน้ำตา ไม่อยากไปแบบเจอเรื่องราวอะไรที่ทำให้คุณต้อง ต้องเศร้าเสียใจ ต้องผิดหวังอีกแล้วนะคะ เมจิกเชียนนะคะ อืม เหมือนตอนนี้คุณอาจจะได้เจอรักทางไกลนะคะ เป็นคนไกลที่เข้ามา เมจิกเชียนนะคะ เหมือนเขาเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆ เป็นอะไรที่เหมือนกับเป็นปาฏิหาริย์ที่เข้ามาในชีวิตของชาวมังกรก็ได้ เป็นคนไกล เป็นชาวต่างชาตินะคะ เขาเป็นคนเก่ง เขาเป็นคนฉลาดอะนะคะ แล้วเขารู้ใจคุณมากๆก็ได้ นะคะ ความเป็นเมจิกเชียนตรงนี้ Judgment นะคะ Magician มากับ Judgment คุณรู้สึกว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่เข้ามานะคะ เพื่อมาเป็นคู่กันกับคุณนะคะ พรหมลิขิตหรือว่าโชคชะตาอะไรบางอย่าง พาเขามาแบบปาฏิหาริย์นะคะ ชาวมังกรนะ อาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ เป็นความรัก กับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรือคนที่เก่ง คนที่เป็น specialist ในด้านใดด้านหนึ่ง แล้วคุณรู้สึกทึ่งประทับใจในตัวเขามากๆมีไพ่ของเจ็ดดาบนะคะ เขาอาจจะแอบชอบคุณมานานแล้วก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีไพ่อุ้ย เขาหวังที่จะสร้างอนาคตกับคุณด้วยนะ ตรงนี้นะคะ พลังของ The Sun นะคะ เหมือนเขาเข้ามาจริงจังอะนะคะ จริงจังแล้วก็จริงใจกับคุณมากๆ เข้ามาเหมือนกับว่า ดูแล้วคุณสามารถที่จะมีอนาคตที่สดใสไปกับเขาได้นะคะ พลังของ The Sun นะคะ ความรักที่จะทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิต มีพร้อมบริบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ หรือเป็นคู่ที่จะมาเป็นคู่บุญบารมีสร้างชีวิตที่ มีความมั่นคงสมบูรณ์นะคะ มีความ perfect ไปด้วยกันก็ได้นะคะ เพราะนั้นตรงนี้มิน่าพลังงานของไพ่ถึงบอกว่า life is a series of choice นะคะ เหมือนคุณมีตัวเลือกใหม่เข้ามาที่ดีมากๆนะคะ แล้วเขาก็รักคุณมากๆ เป็นหัวใจที่มาคู่กันนะ ตรงนี้นะคะ รักทางไกลก็ได้นะคะ choose love นะคะ เพราะนั้นคุณก็เลยรู้สึกว่าคุณอยากไปต่อกับอนาคตที่สดใสนะคะ คุณไม่สามารถกลับไปกับรักครั้งเก่าได้แล้วนะคะ มีอนาคตที่ดีรอคุณอยู่กับคนใหม่ของคุณนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของสองดาบ อาจจะเป็นคนเก่าที่เหมือนกับว่าพยายามกลับมายื้อแย่งนะ กลับมาแข่งขันนะคะ สองดาบมันก็เลยทำให้เหมือนกับคุณลำบากใจนะคะ คุณอาจจะไม่รู้ว่าจะปฏิเสธคนเก่าของคุณยังไงดีให้ให้เขากลับไปอยู่ในที่ของเขา เพราะตอนนี้คุณมีที่ของคุณแล้วนะคะ คุณมีความหวังกับอนาคตที่สดใสกับความรักครั้งใหม่ของคุณแล้วนะ อ่ะ ขอดูบทสรุปของความรักของคนโสดดีกว่านะคะ สรุปแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง มีไพ่ของราชินีถ้วยค่ะ เหมือนช่วงนี้ตัวคุณอ่อนไหวนะคะ ตัวคุณมีความเซนซิทีฟมากๆนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณใช้ความคิดแล้วก็แบบถามหัวใจอ่ะ ถามความรู้สึกของตัวคุณเองมากๆก็ได้ว่าคุณอยากจะเอา อยากจะทำยังไง เอายังไงกับชีวิตต่อไปนะคะ หรือเป็นพลังงานชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกที่เข้ามาก็ได้นะคะ บางทีอาจจะเป็นเพศเดียวกันกับคุณก็ได้นะคะ หญิงหญิงชายชายหญิงชายนะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้ มีไพ่ของเด็กถือเหรียญนะคะ ตัวคุณนะคะ ชาวมังกรหรือเป็นธาตุดินด้วยกัน มังกรพฤษภกันนะคะ อืม เหมือนในที่สุดอะนะคะ คุณก็รู้สึกว่า คุณพร้อมแล้วที่จะปลูกต้นรักตรงนี้นะคะ ดูสิ เตรียม <laughs> อะไรเนี่ย เขาเรียกบัวรดน้ำใช่ไหมคะ มารดน้ำดอกไม้นะคะ เหมือนกับคุณเริ่มศึกษาดูใจกับเขาแล้วนะคะ เขาจริงจังกับคุณ แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไปกันได้นะคะ ดอกไม้แห่งความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยกำลังเติบโตสวยงามนะคะ กำลังมีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ หรือเป็นโมเมนต์ที่เขาดูมีความโรแมนติก เขาดูเข้าอกเข้าใจคุณมากๆเลยก็ได้นะคะ บางคนอาจจะแบบแตกต่างจากความรักครั้งเก่านะคะ คนละด้านเลยก็ได้ มีไพ่ของหกดาบนะคะ บางคนอาจจะยังเป็นรักออนไลน์ รักผ่านแอปนะคะ อืม เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะมีโอกาสที่คนรักของคุณจะได้เดินทางมาหาคุณในช่วงเวลาของเดือนพฤษภาคมนี้ก็ได้นะคะ หกดาบนะคะ เดินทางมามาทอดสมอนะคะ ที่ไทยแลนด์แล้ว <laughs> นะคะ หรือตอนนี้อาจจะเป็นคนโสดชาวมังกรที่อยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ ได้เจอกับความรักครั้งใหม่ก็ได้ อืม เห็นไหม เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ Emperor เป็นคนไกล เป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่มี เอ่อ หน้าที่การงานที่ดีนะคะ เป็นคนที่ดูมีภาวะความเป็นผู้นำ หรือเป็นเจ้าของกิจการ เจ้าของบริษัทก็ได้นะคะ Emperor ตัวนี้ หรืออาจจะมีอายุที่แตกต่างจากคุณก็ได้นะคะ เขาดูมีความมั่นคงมากๆนะคะ เหมือนรักใครก็รักจริงนะคะ อืม เหมือนอาจจะเป็นคนที่ต้องดูแลรับผิดชอบนะคะ มีภาระหน้าที่การงานที่ ที่ต้องทำอะนะคะ ที่สำคัญมากๆด้วยก็ได้นะคะ สำหรับคนคนนี้อาจจะเป็นคนสำคัญด้วยก็ได้ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ อาจจะมีโอกาสที่เขาได้เดินทางมาพบกับคุณนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม Justice เขาจริงจังกับคุณมากๆนะคะ พลัง The Sun พลังของ Justice นะคะ อาจารย์รู้สึกว่าความรักตรงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่กำลัง กำลังไปแบบ ไปด้วยความมั่นคงมากๆนะคะ คุณถึงได้รู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่มาเป็นพลัง The Sun เป็นคนที่จริงจังกับคุณนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะเจอกันได้ไม่นาน แต่เหมือนกับว่าอาจจะมีการได้พูดคุยนะคะ Justice ถึงเรื่องอะไรทางกฎหมายอะไรบางอย่างนะคะ เอ่อ อาจจะเป็นลักษณะของการมั่นหมายแต่งงาน การทำวีซ่า คู่มั่น วีซ่าแต่งงานนะคะ อืม หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หกดาบการเดินทางโยกย้ายที่อยู่เปลี่ยนแปลงที่อยู่ไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลอยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ ชาวกันที่โสดนะคะ เอ้ย ชาวมังกรที่โสด แหม พูดผิดได้ยังไงเนี่ย <laughs> โอเคนะคะ บทสรุปความรักของชาวมังกรที่โสด เดี๋ยวเรานะคะ มาดู ความรู้สึกของคนรักของคุณที่มีต่อคุณบ้าง เอาคนใหม่ไปเลยเนาะนะคะ เพราะคนเก่าเนี่ยคุณน่าจะปิดจ็อบแล้วล่ะ คนใหม่รู้สึกอย่างไรกับคุณ ว้าว สองถ้วย เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขาตามหามานานแสนนานนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาเข้าใจความรู้สึกของคุณ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะ มีความเข้าใจความรู้สึกของเขา มันเป็นความรักที่เต็มไปด้วยความเข้าใจเห็นใจนะคะ หรือคุณสองคนเนี่ยอาจจะมีลักษณะนิสัยอะไรบางอย่างที่มันคล้ายคลึงกันมากๆนะคะ แล้วก็มาเติมเต็มซึ่งกันและกัน หรือบางทีเป็นอะไรที่แตกต่างกันแต่เข้ากันได้ดี หรือผ่านอะไรร้ายๆมา มากมายหลายอย่างแล้วนะคะ พอมา พอมาเจอกันเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่า เข้าใจแล้วก็เห็นใจกันมากๆนะ ไพ่ของสองถ้วยขึ้นมาหรือเป็นพลังงานของความรักที่เป็นทวินเฟลมนะคะ อีกครึ่งหนึ่งนะคะ ของตัวเรานะคะ ที่หายไปนะคะ จิตวิญญาณแห่งรักแท้ดวงเดียวกันนะคะ ที่ถูกแบ่งเป็นสองนะคะ แบ่งครึ่งออกไปแล้วก็ได้กลับมาเจอกันนะคะ โอ้โห เขาเป็นคนที่มีความฝัน แล้วเขาก็เข้าใจความฝันของคุณนะ ตัวนี้นะคะ เหมือนกับว่าคนคนนี้นะคะ เขาอยากที่จะทำให้ความฝันของคุณเป็นจริงอะนะ เจ็ดถ้วยอะนะคะ บางคนอาจจะอยากมีกิจการอะไรเล็กๆทำร่วมกันหรืออะไรบางอย่างนะคะ แล้วเหมือนกับว่าเขากำลังสนับสนุนตัวคุณนะคะ ให้ทำตามความฝันที่สวยงามของคุณนะ เพราะว่าในไพ่ของคุณน่ะ คุณออกมาเพื่อตามหาความฝันนะคะ และอันเนี้ยเขาก็สนับสนุนความฝันของคุณด้วยเจ็ดถ้วยทั้งในกองของคุณแล้วก็ในในของเขานะคะ โอ้ย Magician จริงด้วย โอ้โห Amazing มากเลยนะคะ เห็นไหม เป็นคนที่เก่งฉลาดมีไหวพริบมากๆนะ คนคนนี้นะคะ เหมือนเขารู้ใจ เขาเข้าใจความฝันของคุณ แล้วเขาจะพยายามทำทุกอย่างนะคะ เพื่อให้คุณเนี่ยได้ทำตามความฝันได้สำเร็จนะคะ หรือไปเริ่มต้นความฝันไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันนะคะ Magician คนนี้พร้อมที่จะทำเพื่อคุณแล้ว อ่า Hermit นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนดีนะ ชาวมังกรนะคะ คุณเป็นคนดี คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าอดทนนะคะ แล้วก็ทำทุกอย่างอะนะคะ ภายใต้ความดีงามนะคะ เป็นคนที่เสียสละนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ฉลาดชอบเรียนรู้นะคะ คุณอาจจะมีอะไรบางหลายๆอย่างใกล้เคียงกับเขา เป็นคนที่ชอบใช้เหตุผล เป็นคนที่รู้อะไรแล้วอยากรู้ให้มันจริงนะคะ ชอบศึกษาหาความรู้ ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ Hermit นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ชอบ เอ่อ ชอบในเรื่องของศาสนาปรัชญานะคะ การพัฒนาจิตวิญญาณอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อืมมีไพ่ของ The World นะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เป็นคู่ของเขานะคะ สองถ้วย The World เขาอยากมาสร้างโลกใบเดียวกันกับคุณนะคะ หรือไม่ว่ามันจะไกลแสนไกลกันแค่ไหนนะคะ อยู่คนละซีกโลกเลยก็ได้นะคะ แต่เขากำลังพยายามทำความฝันของคุณกับเขาให้เป็นจริง คือการได้ ได้มาอยู่ด้วยกัน ได้ทำอะไรบางอย่างร่วมกันนะ เป็นธุรกิจหรืออะไรบางอย่าง โอ้ยเขาอยากเดินทางมาหาคุณนะ เห็นไหม หกดาบนะคะ อยากเจอกันแล้ว หรือบางคนอาจจะเคยเจอกันแล้วนะคะ หรือบางคนอาจจะเห็นแต่ เห็นแต่หน้าในวิดีโอคอลในอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อยากเจอตัวจริงนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะ เหมือนเขาพร้อมที่จะ support คุณทุกอย่างนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ Strength นะคะ อืม หรือมีความปรารถนาอย่างแรงกล้านะคะ มีความรู้สึกที่มันเข้มข้นมากๆว่าคุณน่ะเป็นคู่กันกับเขานะคะ Strength ตรงนี้นะคะ เหมือนอาจเขาอาจจะมีเซนส์นะเขาเป็น Magician เป็นคนที่มีเซนส์เป็นคนที่เชื่อในเรื่องของ เอ่อโหราศาสตร์นะคะ หรือว่าเอ่อเกี่ยวกับอะไรเดีย psychic หรืออะไรบางอย่างตรงนี้นะคะ เพราะว่ามาคู่กันเลยนะ ทั้งไพ่ของ Magician แล้วก็ Hermit นะคะอืมนั้นตรงนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณได้พบกับเขานะคะ ได้มีข่าวดี ได้มีความคืบหน้าในความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงแล้วมันพัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะคะอ่ามาดูความรู้สึกของคุณบ้างดีกว่านะคะ ชาวมังกร คนโสด ชาวมังกร มีไพ่ของสองไม้เท้า คุณก็รอคอยเขาอยู่เช่นกัน <laughs> นะคะ คุณรู้สึกมีความฝันอยากมีอนาคตร่วมกันกับเขาแล้วนะคะ เหมือนกับว่าคุณรอคนคนนี้มานานแล้วก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเซนส์ของคุณเช่นกันนะ ชาวมังกรที่โสดอยู่นะคะ มีไพ่ของเจ็ดไม้เท้า มีไพ่ของห้าดาบนะคะ มีไพ่ของเด็กถือถ้วยนะคะ เหมือนคุณเฝ้ารอเขาด้วยใจจดใจจ่อเลยนะ ตรงนี้นะคะ คุณรู้สึกว่ามันอาจจะมีอุปสรรคนะคะ บางทีอาจจะเป็นเรื่องระยะทางนะคะ หรือเป็นเรื่องความแตกต่างอะไรบางอย่างที่คุณกับเขามีนะคะ แต่ว่าคุณพร้อมที่จะอดทน คุณพร้อมที่จะต่อสู้นะ ตรงนี้นะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าเขาพยายามมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ แล้วก็ให้กำลังใจคุณมากๆนะคะ เหมือนยื่นถ้วยมาให้เราเลยนะคะ เด็กถือถ้วย มีไพ่ของ Chariot เหมือนเขาจะเดินทางมาหาคุณจริงๆนะ ไพ่ Chariot คือไพ่ของการเดินทางด้วย โอ้ยคุณรอด้วยความหวังจริงๆ จริงๆนะคะ เพราะว่า คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ คือคนที่คุณพร้อมแล้วนะคะ ที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขานะคะ choose love นะคะ ในที่สุดคุณก็เลือกได้นะ ชาวมังกรที่โสดนะคะ คุณก็อาจจะมีคนอื่นที่เข้ามาในชีวิตรักของคุณนะคะ มาศึกษามาคบหา แต่คนคนนี้คือคนที่คุณรู้สึกว่ามันใช่สำหรับคนที่สุดนะคะ เพราะว่าสี่ไม้เท้า เหมือนกับมันมีอนาคตร่วมกันพลังของเดอะซันที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ เป็นรักครั้งใหม่ของคุณ เป็นคนที่คุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยนะคะ ชาวมังกรที่โสด แล้วเขากำลังจะเดินทางมาหาคุณแล้วนะ Chariot คนนี้นะคะ อืม ขอให้ได้เจอกันเร็วๆนะ ชาวมังกรที่โสดนะคะ ขอให้พลังงานความรักดีๆตรงนี้เป็นพลังงานของคุณนะคะ อ่ะ มาปิดท้ายกันด้วยพลังงานจากไพ่ของ Whisper of Love นะคะ ขอดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไร Be willing to express love นะคะ Express love to receive love อืม คุณน่าจะแบบ เอ่อ คิดถึงกันมากๆ อยากเจอกันมากๆ หรือถ้ายังไม่ได้เจอหน้ากันนะคะ ก็อยากที่จะเจอกันเพื่อที่จะได้แสดงออกซึ่งความรักนะคะ หรือทุกวันนี้ก็ยังมีการแบบวิดีโอคอลกัน Good night kiss กัน หรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็อยากมาเจอตัวจริงกันแล้วนะคะ หรืออยากที่จะแบบ ได้มามีช่วงเวลาโมเมนต์ดีๆร่วมกันนะคะ Do something for someone นะคะ Give your attention to another อืม อาจจะเป็นคนนี้ที่ใส่ใจความรู้สึกของคุณ เป็นความรักที่มีแต่การให้ก็ได้นะคะ เพราะนั้นคุณก็เลยรู้สึกว่าความรักตรงนี้นะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะทุ่มเทกับความรักแล้วมันไม่ค่อยได้อะไรกลับมา แต่ว่ากับเขาคนนี้นะคะ เขาดูเป็นคนที่ทุ่มเทจริงใจกับคุณมากๆนะคะ เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณแพ้ความดีของเขานะคะ Do something for someone แล้วก็อยากทำอะไรเพื่อเขาเช่นกันนะคะ ตรงนี้ ขออีกหนึ่งใบนะคะ Forgiveness นะคะ Nothing is gained by holding on to past disappointments โอ้โห เหมือนในที่สุดอะอาจารย์รู้สึกว่าคุณตัดใจจากความรักครั้งเก่าได้อย่างสิ้นเชิงแล้วนะคะ ความรักเข้าใหม่เขาเอ้ย ความรักครั้งใหม่เข้ามานะคะ เป็นความหวังให้กับชาวมังกรแล้ว ขออภัยนะ ช่วงนี้อาจารย์แบบ ดาวพุธเป็นกาลีจรในพื้นดวงนะ ดูเลขเจ็ดตัวเช็คดวงของตัวเองแล้วนะตรงนี้นะคะ พูดผิดพูดถูกนะคะ มิน่าว่าเป็นอะไร <laughs> ดาวพุธเป็นกาลีจรนะคะ ขออภัยนะคะ น่าจะยาวไปถึงวันเกิดอาจารย์พฤศจิกานะ พูดผิดพูดถูกไม่ค่อยลื่นไหลเท่าที่ควรนะคะ ขออภัยจริงๆนะ อ่ะ forgiveness นะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอ่อ nothing is gained by holding on to past disappointments นะคะ เพราะนั้นอดีตอะไรที่คุณเคยผิดหวังในเรื่องของความรักมานะคะ คุณจะไม่นำพาไม่เอามาใส่ใจอีกแล้วนะคะ ความรู้สึกที่คุณอาจจะมีมากมายกับคนรักเก่า แต่ตอนนี้นะคะ คุณมีความรักครั้งใหม่แล้ว คุณจะไม่จมอยู่กับอดีตแล้ว คุณให้อภัยเขา แล้วคุณกำลังก้าวต่อไปกับความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ เพราะนั้นถ้าคนรักเก่าของคุณกลับมาจะรู้สึกว่าคุณก็ ให้เขาได้แค่ความเป็นเพื่อนนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เพราะชีวิตของคุณตอนนี้หัวใจของคุณไม่ว่างซะแล้วนะคะ คนโสดชาวมังกรนะ อ่ะ ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ขอบคุณทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับอาจารย์ด้วย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจกับอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ